ครับวันนี้นะครับ ผมนายแพทย์จิรชาติ เรืองวัชรินทร์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาเยี่ยมที่โรงเรียนชัยบุรีพิทยาที่นี่มีกิจกรรมของโรงเรียนสีขาว วันนี้นะครับทีมงานสาธารณสุขร่วมกับเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมผู้สูงอายุเครือข่ายสถานศึกษามาร่วมกันจัดกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตและละครเวทีเพื่อต้านภัยยาเสพติดที่สำคัญที่สุดนะครับเด็กและเยาวชนของโรงเรียนชัยบุรีพิทยาทุกๆคนน่ารักมาก
ได้ความรู้เกี่ยวกับโทษเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆค่ะว่าผู้คนที่เสพยาเสพติดเนี่ยค่ะจะมีชีวิตเป็นยังไงแล้วก็จะได้รับโทษเป็นอย่างไร แล้วก็มีชีวิตที่เป็นอย่างไรต่อจากนี้เมื่อเราได้เสพยาเสพติดแล้วก็มีวิธีการเลิกหรือว่าผลดีของการที่เราเลิกเสพยาเสพติดค่ะว่าจะมีผลดีกับตัวเราอย่างไรค่ะ
แน่นอนครับเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเราต้องป้องกันและช่วยกันแก้ไขเรื่องปัญหายาเสพติดร่วมกันชื่นชมทีมงานของอำเภอชัยบุรีทุกๆคนชื่นชมนักเรียนของโรงเรียนชัยบุรีพิทยาทุกๆคนที่มีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและกับสังคมชัยบุรีต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติแก่โรงเรียนชัยบุรีของเรามากเลยค่ะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้จัดทำกิจกรรมดีๆนะคะ ที่มอบให้กับโรงเรียนของเราในวันนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ คุณหมอจิรชาตินะครับที่มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับโรงเรียนของเรานะครับ
ก็ขอให้คุณหมอนะคะ ส่งเสริมกิจกรรมแบบนี้ให้ความรู้กับน้องๆนักเรียนทุกคน แล้วก็อย่าลืมนึกถึงโรงเรียนเล็ก ๆ หรือว่าโรงเรียนในชนบทแบบนี้ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้รับความรู้ทั่วถึงทุกคนค่ะ